จะหนีไปไหน พระองค์ไปไม่รอด
ตามสิลูก ชิงดวงตาวิราชลงกรณ์กลับมาให้ได้เจ้าจะต้องเป็นใหญ่แทนเขา อย่าปล่อยมันไว้
ตาย
โอ๊ย
แม่หนีก่อนพี่ค่ะ
ไปอีนกอีหนูนี่มาอีกแล้วหนู ไปไล่มันไปเชียว ตามสิลูกตาม
บิดา
ตามไปฆ่ามันเลย
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยแม่นกแม่นกเป็นยังไงบ้าง ฮะ
เป็นไง
เป็นยังไงลุกไหวไหม
รีบนะ
ปีกหักไหม
กลัวจะไม่ทันหรือไงฮะ
อ้าว
ดูสิ
อ้าว อ้าว
ล้มเลย
พระองค์
โอ้ย
นึกว่าเฉียวเอารถบรรทุกมา
สิบล้อเฉียวรถบรรทุกละ
โอ้ รอดตายแล้วฉัน แม่นกฉันขอบใจแม่นกมากขอบใจมากจริงๆ
หม่อมฉันชื่อนกหงฟ้าเพคะ
แม่นกหงฟ้าเหรอ
หม่อมฉันชื่อนกกาขาวเพคะ
แม่นกกาขาว
มันไส้มันไส้
ฉันขอบใจแม่นกจริงๆเชียว
อุ้ยดูสิมันไส้มันไส้
ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้แม่นกทั้งสอง ฉันคงต้องตายไปแล้ว โถ แม่นก ฉันคงเป็นกษัตริย์ที่ขาดบัลลังก์ไร้ที่พึ่งพาอาศัย คิดแล้วมันน่า
ก็
เจ็บใจจริงๆ
ก็จะชูนักนี่ ความจริงไม่น่าช่วยเลย มันน่าจะปล่อยให้ตายคาที่ไปเลย
โธ่ อย่ามาเน้นเขี้ยวเน้นฟันอะไรกับฉันเล่า เห็นผิดเป็นชอบ
อ๋อเพิ่งจะรู้สึกแล้ว
มันไม่สายไปหน่อยแล้วเพคะ กว่าจะรู้สึกอะ
บุญคุณของมนกทั้งสองเนี่ย ยากที่ฉันจะลืมเลือนได้ แต่ฉันก็ไม่มีอะไรตอบแทน เพราะฉันไร้ที่พึ่งพาอาศัยซะแล้ว
เรื่องที่พักไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพคะ หม่อมฉันมีลังเล็กๆอ๋อจะว่าเล็กก็ไม่เชิงเจ้าค่ะ พออยู่ได้แต่ไม่รู้ว่า จะถูกใจเพราะพระองค์เคยนอนแต่ห้องแอร์เย็นๆนี่เพ้คะ
โอ ตอนนี้อะไรก็นอนได้ไม่ต้องกลัวแล้วแม่คุณตัวไม่เล็กขนาดนี้ลังก็คงไม่เล็กหรอก เนาะ
แล้วหม่อมฉันละเพคะ
ลังเล็กแล้วจะนอนได้ยังไงแล้วตัวตั้งใหญ่
พระองค์เพคะ
ฮะ
แล้วหม่อมฉันละเพคะ พระองค์จะไปพักหรือเปล่า หม่อมฉันก็เตรียมไว้เหมือนกันเพคะ ลังของหม่อมฉันก็ไม่ใช่เล็กเหมือนกัน
โอ้ยดวงดีได้นอน
คิดว่าเราสามคนคงจะอยู่ด้วยกันได้
เขายังชั่วแล้วฉันรอดตายดวงดีอีกได้สองหลังเชียว
ตัดสินใจเอานะเพคะว่าจะเลือกลังไหนแน่
มันไส้นะ
ทางนี้ก็ดี ทางนี้ก็ดี
เบาๆ
ต่างก็มี
เบาๆ
จุดเด่น
มางี้เลย มางี้
พี่อยาก จะแอบ แนบแน่น เจ้าอย่าทำเป็น นายแนง พี่เป็นราชา
ระวังให้ดี
มีราชินี วันนี้ขอมี เมียนก
ว้ายตายแล้ว
จากกลางกร
แล้ว
แล้วนอนกก
จะติดหางไหมเพคะ
มิได้โกหก เสแสร้ง ดูแต่พระอภัย มณี เขาก็ ยังมีเงือกน้ำ
เป็นญาติ
ถ้าพี่มีเจ้า ขออยู่ประจำ
ชะ
เอ้าตั้งแต่หัวค่ำ จนแจ้ง
ทำเป็นท่าคุยเข้าไป
จะเปรียบเจ้า สองคน เหมือนดังถนน สองเลน แล้วเปรียบตัวพี่ เป็นรถเบนซ์
โอ้
ยี่ห้อโฮเดล มาสแตง
ตายแล้ว
เช้า จะวิ่ง ทางซ้าย
เชิญเลยเพคะ
บ่ายก็จะวิ่ง ทางขวา
จริงป่ะ
ถึงแม้ว่าจะเก่า คล่ำคลา เชื่อเถิดว่า ยังแข็ง แม้พี่อยากจะวิ่ง ไปเสียทั้งวัน เสียดายน้ำมันมันแพง
แสดงว่าขี้เหนียวตามข่าวลือ
แม่นก จริงนะจ๊ะ
ไบโอดีเซลสิ
ดู น้ำพระไทย อภัยที่ราช แม่ ช่างฉลาดมิใช่เล่น ถ้าหากพี่เป็น รถเบน
นี่ ทางนี้ก็มี
น้อง
แถบเดียวเลยเหรอ
จำเป็น ต้องแบ่ง
แบ่งเหรอจะแบ่ง
น้องเปรียบถนน ลาดยางแต่ทางนู้นนะทางที่เป็นบ่อ
ตายว่าทางเราเป็นบ่อไม่ทันฟังเลย
น้องกลัวว่ายางผิดสึกหลอ โอ้ยอีกทางล้อก็จะแหว่ง
โอ้ ตายแล้วเสียศูนย์หมดเลยเรา
ถ้าพ้นเท พเป็นรถยนต์ ดวงแก้วก็ ถนน ลาดยาง
วิ่งคล่อง
ถ้าวิ่งผิดเลนเส้นทาง
มั่นใจเหลือเกิน
น้องห่วง ว่ายางพี่จะแห้ง
กลัวยังแห้ง
แต่ถนนแก้วเรียบเหยียบได้ เรื่อยๆพรเทพไม่ต้องเหนื่อยเรี่ยวแร
ถ้างั้นวิ่งเลนนี้
ง
หยุดนะ
ผู้ตายหึงเป็นด้วย
ชาวแม่ถนน รถยาง
ทำไมทำไมทำไม
อย่าถือว่าทางเธอใหญ่
ผู้ตาย
จะใหญ่กว่าเรา คงไม่เท่าไหร
แน่
ชักมันใจ
อุ้ย
เต็มแรง
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
ถ้าพี่อยากวิ่งทางสบาย เอาน้องจะไม่ ขอบน
อย่าใจน้อยสิ
จะไม่มาวิ่งที่น้องสักคน
โอ้ยตายแล้ว
ประเดี๋ยวถนนน้องจะแห้ง
โอ้ยตายกลัวถนนแห้ง
ถ้าพี่อยากวิ่งทางคอนกรีต ไปไหน รถติด ไปหมด
ไม่จริง
คอนกรีตเขาว่ารถมันเยอะรถมันติดเดี๋ยวไปบ่อเหอะ
ไม่ไม่ติดเพคะรับรองถนนน้องเรียบเหยียบเท่าไหร่ก็ได้ร้อยแปดสิบก็สบายเพราะมีมอเตอร์เวย์เพคะ
ฉันไม่ไปทางขลุกขลักและฉันจะขึ้นมอเตอร์เวย์
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากรถเบนซ์ให้เป็นคูโบต้าไปเลย
ไม่ติด อุ้ยตายเขาห้ามหรือเปล่าเพคะ
ฮะ
ใช่คูโบต้าหรือเปล่าเพคะ
ไม่ได้ไม่ใช่คูโบต้า
ถ้าพี่อยากวิ่งคอนกรีต ไปไหน ก็ติดไปหมด มาวิ่งทางชัน ถึงมันจะคด
อุ้ยคด
ก็ขอให้รถพี่แข็ง
รับรองนะ
ถนน ของเราวันเสาร์อาทิตย์ รับรองไม่ติดไฟแดง
ฉันไปรถสะดวกกว่าฉันไม่ชอบติดไฟแดง
เลือกก่อน
ฮะ
จะไปทางไหนแน่
ไปทางไหนมันก็หนักทั้งคู่
เอาตกลงไปทั้งสองเลนเลยฮะ
ไปไหมคะ
เออ เห็นลูกมีความสุข
นี่
พ่อก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ไม่ต้องจับมากก็ได้นะ
นี่หงฟ้า
ยังไงก็ตามติดอยู่แล้วล่ะตอนเนี้ย
หงฟ้าได้ไรมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่
ใจอ่อนแล้ว
ติดกันเป็นแตงเมชิวนะแหมเออนั่งลงนั่งลง
ค่อยๆจ้าค่อยๆ
อ้าวจำเรียง ขนาดนั้นเชียวนี่ฮะ
ผมโชคดีพ่อ
โชคดียังไง
ได้เมียสามวันเมียท้องเลยนี่เป็นไง
ไม่ต้องดีใจกูท้องกับผัวเก่า
นั่นไงกูว่าแวว
ว่าไง
นี่ออกไปคลอกหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่
นี่
คนนะไม่ใช่งู จะได้ไหลเป็นไข่งู
เออนี่หงฟ้า อ่ะพ่อให้เงินหงฟ้าเนี่ยห้าหมื่นนะลูก เอาไปซื้อข้าวซื้อของอีกสามวันจะแต่งงานแล้วลูกนี่ห้าหมื่นนับให้ได้ห้าหมื่นนะลูกนะ
ต้องช่วยไหมเนี่ย
เออเออไปอะ
เท่าไหร่ก็ได้แค่พันเดียวเองจ้ะพ่อ
ก็ให้มันได้ห้าหมื่นสิลูก
แล้วเกเล่นเหมือนลิเกหมดเลยว่ะ
ก็ได้จ้ะพ่อ ไหนๆจ๊ะ
ไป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 
จ๋า
เดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวของสำหรับงานแต่งงานของเราแล้วพี่จะรีบกลับมานะจ๊ะ
ไปด้วย
จ้ะ
รีบไปรีบมานะ
กลับลาพ่อก่อนนะครับพ่อ
เออไปไปลูกไป
เอาชุดเจ้าสาวให้ฉันด้วยนะ
โอ้โหไม่ต้องแต่งแล้ว
ไป
ท้องขนาดนี้
มาเร็วๆนะจ๊ะ อย่าไปแชร์ที่ไหน
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวตลาดจะปิด
นะ
นี่ยังไม่ทันแต่งเลยหึงเลยเนี่ย
โหพ่อจ๋าอย่าว่านักเลย
พ่อไม่ว่าลูกหรอกพ่อรักลูก
ผู้หญิงก็ต้องมีผัวพ่อ
ใช่ใช่
เมื่อยล้าเต็มที ฉันหิวน้ำอ่ะ
เจอบ้านคน
แกขอน้ำกินให้ฉันหน่อยสิ
เออเดี๋ยวข้าจัดการเอง อ่าข้างในมีคนอยู่ไหมครับ
เอ๊ะเสียงใครมาเรียก
ไม่มีหรอก
เอา
ฉันมาธุระอะไรเล่า
จะไม่รู้แกเหรอ
งั้นเมื่อวานฉันมาใหม่นะ
จะมาลือฉันอยู่
อ่ะ
เอาแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันแล้ว
เราจะคุยก็มันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ใครมาเอื้อนอีกแล้วพ่อ
คุยกับเขารู้เรื่อง
พี่ไปดูสิ
อ่าป้าครับ
เอาไปดูไป
ป้าที่ไหนอุ้ยบ้านนี้ไม่ ไปลองไปดูให้
คือผมหลงทางมาครับ
อุ้ย
นี่อุ้ย
ฉันยังไม่มีผัวค่ะ
โอ้โหโทรมขนาดนี้ไม่นี่แกเป็นญาติกระปอบหยิบหรือเปล่าเนี่ย
หนูเป็นพุงโล
ว้ายตายแล้วมันจะมาคุณ
ใครเนี่ย
กิน ก็ผมหลงทางมาครับอยากจะมาขอน้ำคุณป้ากินนะครับ
อุ้ยน้ำนี่มีบ้านฉันบ้านเดียวเหรอ
เอาก็มันหลงมาทางนี้ก็ก็นึกว่าเพื่อเผื่อแผ่คน
หล่อจังเลยอ่ะ
เออ
ปากนี่จมูกหน่อยตาโตโต
แหมป้า
มากับใครล่ะ
มากับเพื่อนเนี่ยเพื่อน
เอ้า ปะโถเอ้ยแล้วมายืนอยู่ได้หงฟ้าเข้าบ้านก่อนนี่
เอ้า
แล้วทำไมให้ไปซื้อของยังไม่ไปนี่
เอามึงรู้จักกับคนโสมๆอย่างนี้ด้วยเหรอ
ทำไมอะ
อะไรเองนี่ไม่เลือกหน้าเลยไงนี่มัน
ในในอดีตอาจจะเคยรู้จัก
รุ่น <laughs>
แต่ปัจจุบัน
อันแน่
โนเว
อย่างนี้ทุกราย
โอ้โห
ไม่มีทาง
นี่เพื่อนมันทำให้ฉันเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ป้าท้องเองหรือใครยุให้ท้องเนี่ย
จะบ้าแล้วก็ท้องเองนี่หงฟ้าเข้าบ้านก่อน
หงฟ้า
ทำไมมันออกไปนานจัง
ไปทะเลาะกับใครหน้าบ้านก็ไม่รู้พ่อ
มันยังไงอะเพื่อน
แกจำได้ไหม
เออ
ครั้งหนึ่งไอ้หงฟ้าผู้นี้
เกือบจะทำให้เราตาย
ทำให้เราทั้งสองคนได้รับความเดือดร้อนถึงกับถูกลอยแพเกือบเอาชีวิตไม่รอด
แสดงว่าบ้านนี้มันจะต้อง
ต้องเป็นบ้านของมันแน่
อืม
เราต้องเข้าไปดูก่อน
เอาเลยเพื่อนเอา
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนมีอะไรไปคุยในบ้านสิอ๋อของที่
มึงระวังไส้อ่อนหน่อยนะเนี่ย
อ๋อ
ใครมาเหรอพี่
จะมีใครก็แฟนเธอสิ
ใครอะ อ้าว พี่หงฟ้า
วาย
เออ
ทำไมกลับมาเร็วอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เอาทำไมทำหน้าตกใจแบบนั้นล่ะ
ตกใจเรื่องอะไรอ่ะ
เอาดูสิ
พี่ไพร นี่ไม่คิดเลยว่า คู่ชีวิตของไอ้หงฟ้า
สวย
จะหน้าตางามถึงเพียงนี้
เฮ้ย
เหมือนสตรีผู้หนึ่งที่เราเคยได้เห็นบ้านหลังนี้ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเราจะเคยมา
ถ้าหากว่าเขาตัวเองเป็นหงฟ้าเองก็โมไม่ม่อมไม่ก้อมแก้มกืนเลยว่าเพื่อน
เออเป็นความคิดที่ดี
นี่
แก้แค้นมัน
เพิ่งเห็นหัวแหลมวันนี้แหละ
นี่
ใส่เยี่ยวใส่เยี่ยว
คุยอะไรกันไม่เห็นให้เลไลรู้เรื่องบ้างเลย
ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้า
มานั่งก่อนดีกว่าจ้ะ
หงฟ้ามานี่ก่อนมานี่ก่อน
อยากจะบอกกับพ่อแล้วก็เรไล
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อหวัดดีครับนี่เมียแกเหรอ
นี่คือ ลูก
ลูก
ลูกบุญธรรม
โอ้
สวยที่สุดในบ้านเลย
สวยที่สุดในผีประชาเดียวกันสิมึง
แต่ฉันเป็นพ่อแกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอาก็จะก็ฉันรุ่น
อะไรหมายความว่าไงนี่ใคร
ฉันเป็นเพื่อนกัน
เอาแล้ว
เจ้าเป็นใคร
เป็นเพื่อนที่เพิ่งรู้จักใหม่ครับพ่อ
มากับใครอ่ะ
อ้าว
คือว่าอย่างนี้
ฟ้า แล้วผัวฉันน่ะ
หัวแก
พี่แพรอะ
หัวมึงกัดกับหมา
หงฟ้า
หมากัดตายไปแล้ว
ไปซื้อของอย่างที่เรไล
จ้ะ
ว่าใช่ไหม
ให้เงินแกไปเนี่ยไปซื้อของ
พ่อจ๋า
เพราะว่าแกจะต้องแต่งงานกับเรไรเขานะลูกไหนละข้าวของไปไหนหมดแล้วลูกเอ้ยเงินตั้งเยอะนะให้ไปเนี่ย
ก็ในระหว่างทาง ที่ฉันจะไปซื้อของ ก็พอดีไปพบกับกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง
ใช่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 
มันดักปล้นฉัน
ฮะ
อ่า
แล้วก็เอาเงินทองไป ซ้ำยังฆ่า
ฆ่าไอ้
ไอ้แพร
ไอ้ไอ้แผลผัวเธอ
ตายแล้ว
พี่แพรตาย
ไม่ตายแล้ว พี่จำเลียง
พี่แพร
โอ้ไม่ต้องเสียดายหรอกเดี๋ยวมึงก็ตายตามมันไปอยู่แล้วเนี่ย
ฉันรักผัวฉันคนเดียวแล้วคนนี้มีเมียยัง
โอ้โหไม่ไม่ต้องมายุ่งกูเลยปล่อย
ดีชบุญ
ปล่อยกูไป
ที่ได้พี่ไพรช่วยไว้
เย้ ฉันมาช่วยไว้เนี่ยก็เลยมาเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเนี่ย
เออ แล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีก
แต่พ่อ
แล้วนี่โจรปล้นจะทำยังไงกันดีแล้วจ๊ะ
พวกมัน ตั้งใจว่าจะมาปล้นที่บ้านของเราอีก
ฮะ
ใน
อุ้ยตาย
ไอ้พวก
ราตรีนี้
แล้ว
โจรนี่มันกำแพงนะ
เป็นแน่
เอาละถ้าฉะนั้น เจ้าสองคนหงฟ้าแล้วก็เรไล
เกรงว่าพวกมัน
นี่
จะฉุดทั้งสองคนนี้ไปด้วย
ไปเก็บข้าวของที่จำเป็นเงินของพ่ออยู่ในตู้เอาไปเลยลูกส่วนพ่อกับบริวารจะรักษาบ้านหลังนี้ไว้พวกโจรมาพ่อจะสู้ตายกับพวกโจรเองไปไปไป
อ่า
พ่อจ๋า
ไป
ไปไปไป
พ่อต้องระวังตัวให้ดีนะพ่อนะ
เออไม่ต้องห่วงพ่อลูกไปเลยไปก่อนเลย
แกดูแลให้ดีนะพ่อ
หนีไปก่อนหนีไปก่อน
ฉันรีบไปนะพ่อนะ
ไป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 
พ่อ
อะไรนะ
เฮ้ย
ดูแลตัวเองด้วยนะพ่อนะ
เออเออ
โชคดีไว้ได้
ฉันไปละ
รีบไปรีบไป
วัตถุโบราณไปตัวนึง
ไม่ได้ไม่ได้
มันมันมาแย่งของเราไปเราต้องตามของเรา
เออ
เราเนี่ยสายเลือดทหารเก่าให้มันรู้ไปสิว่า
กลับ
โจรมันจะเก่งสักแค่ไหน
โอ้โห
เดอะมอลล์นี่มีทุกอย่างเลย
เขาเรียกว่าเดอะมอลล์เนี่ยมีทุกสิ่งให้เลือกสรร
อ่า
ไปเข้าไปในบ้านก่อน ค่อยๆเข็นมานะ
เจ็บใจนักเฮ้ยพวกเราเตรียมตัวนะเดี๋ยวถ้าพวกโจรมาฆ่าทิ้งให้หมด
พ่อครับ
จะ
เอาพ่อ สวัสดีครับ ได้ทุกอย่างเลยพ่อ
ซื้อมาหมดแล้วพ่อ
พอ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 ผี ผี
ไหนผี
ผี มึงอะไรผี
ใคร
มึงอะ ผีหลอกมึงตายไปแล้วไง
ใครตายพ่อ อ๋อตายแล้วจริง
เจ้ย
ผมถือแปด โปยี่สิบสองมาตายห่าเลย
นี่
ถูกกินไปเลย
จะบ้าหรือไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไพ่
นี่แกตายไปแล้วเหรอ
ใครตายอ่ะ
ไอ้พ่อไม่ใช่นี่พ่อจะตายได้ไง
ไอ้แพร
อะไร
มึงถูกโจรฆ่าตายไปแล้วไง
ใครจะมาฆ่าผมพ่อแกบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่
พ่อ
ก็หงฟ้าบอกยังไงว่าระหว่างทางที่จะไปซื้อของนะเจอพวกมหาโจรมันปล้นทรัพย์สินไปหมดแล้วก็ฆ่ากระทิ้ง
เป็นไปไม่ได้ ในเมื่อ
เจอ
ฉันเพิ่งซื้อของกลับมานี่ไงพ่องั้นนี่ก็พี่แพรก็อยู่นี่ไงและเลไลหายไปไหนแล้วพ่อ
อ้าว ก็พ่อให้แกนะพาอะไรหนีไปก่อน
เอา
หมายความว่ายังไงเนี่ย
แล้วเมียผมล่ะ
ฮะ
เมียผมล่ะ
ไปกับไอ้ไอ้ไพรอ่ะ
เฮ้ย
ก็
ไอ้ไพร
มันยังไงวะ
แกรู้จักไอ้ไพรไหม
ไอ้ไพร ไอ้ไพรที่เป็นพานสมัยก่อนเคยสนิทกันสมัยนั้นเฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นเราโดนสวมรอยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิ
เลไล
ฮะ
โธ่
นี่
เลไล
เราโดนหลอกแล้วเนี่ยลูก
พ่อไม่น่าโง่เลย
โอ้ย
แล้วเมียผมท้องด้วยผมขาดทุน
แล้วทำไมหน้าตาเหมือนกันยังกับคนคนเดียวกันล่ะ
โอ้ความโกรธโลดแล่น แน่น ในอก
ทำไมหน้าตาเหมือนกัน
เหมือนตรงไหนแล้วพ่อ
น้ำตาตกนองหน้า นิจาเอ้ย แสดงโดนสวมรอยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
โดนแน่ๆโดนแน่ๆ
มันมาชิงลูกยิงนั่นไปเชย เออ อย่าละเลยจงตามล่า คิดค่า มัน หงฟ้า พ่อขอพ่อ
ฉันจะตามตัวเลไลกลับมาให้ได้จ้ะพ่อ
ไปเลยลูกไป
พี่สีทอง ฉันเป็นห่วงพี่กาขาวจังเลยอ่ะ พี่กาขาวถูกจับตัวไป
แหม
จะเป็นตายร้ายดีประการใดก็สุดจะเดา ทำยังไงถึงจะรู้ได้ มองอะไร
เห็นอะไรแวบๆผ่านไปไม่ต้องห่วงพี่ก็ช่วยหาอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเจอกัน
งั้นก็รีบไปเถอะฉันอยากพบพี่กาขาวเต็มทีแล้ว
อย่าใจร้อนสิ แหมเดินไม่รอเลยนะ
ก็ฉันใจร้อนนี่นะ เอ๊ะ พี่กาขาว พี่กาขาวจริงๆด้วย พี่กาขาว
เฮ้ย
ใช่จริงๆด้วย พี่กาขาวของน้อง
เฮ้ย
เอ๊ะ
น้องคิดว่าพี่กาขาวตายจากน้องไปซะแล้ว
กาขาว
น้องดีใจจริงๆเลย
เออจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่แพร
เฮ้ยเราทะลุมิติเปล่าเนี่ย
ฉันเริ่มจะรู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราทะลุมิติหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
พี่เขียวไข่กา
กาไหนอะ
พี่จำฉันไม่ได้เหรอ
จะเป็นใครอะ
พี่ฝากฉันฟักไข่ไว้ไง
นี่พี่แพร
เฮ้ยมันแต่งตัวเหมือนใครคนเรื่อง
ฟังฉันนะ
เจอแล้ว
ฉันรู้แล้ว ว่าผู้หญิงคนนี้ควรจะเป็นแฟนของไอ้กาขาว
เพราะอะไร
ที่มันที่มันนำตัวเรไรแฟนเราไปไง
มันทักเราผิด
ใช่
แก้แค้นมาเลย
มันคงจะรูปร่างหน้าตาเหมือนเรา เออ
พี่กาขาว
เออ
พี่กาขาวไม่ดีใจเหรอจ๊ะที่เจอน้อง
พี่ดีใจจ้ะที่ได้เจอลำไยวันนี้
ว้าย
อุ้ย
บ้าฉันไม่ได้ชื่อลำไยนะ
เอา
ดูสิ
ละละ
เอา
จำ
เออ
นี่นี่
ฉันไม่ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพอดีพี่เป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ค่อยได้จ้ะ
จำไม่ได้ น้องน้อยใจแล้วนะก็น้องสุภาวดีของพี่กาขาวยังไงแล้วจ๊ะ
สุภาวดีใช่ไหม พี่ตามหาสุภาวดีตั้งนานเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดินทางไปกับพี่ แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มึงนะมึงของกู
เธอไม่เกี่ยว
ไปไหนจ๊ะ
เราจะไม่พลาดจากกันไปด้วยกันนะจ๊ะ
เออเดี๋ยว
ไปเถอะ
เดี๋ยว ไปไหนแล้วจ๊ะพี่กา
พี่
ตามพี่
ขาว
มีรถด้วย
มาเถอะ
พาฉันขึ้นรถนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเบรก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 
ใครอะใครอะ ฮะ
แล้วคุยว่าแข็ง
ไปไหน
ทางนี้
งอนเหรอเออไป ไป
ยิ้มอะไรอ่ะ
คิดจะเอาของเราไปโถ่เอ้ยเราไปอยู่วงเทวันก็ได้วะ เราไม่อยู่มาลัยหน้าก็ได้
เอ๊ะ อีกคนท้องไปไหนแล้วล่ะ
สุภาวดีจ้ะ ตามพี่มาเถอะ
พี่หงฟ้า
เรไร
พี่กาขาว
เอา
เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้กาขาว
พี่ตายแล้ว
ตายแล้วแล้วคนไหนแล้วเนี่ย
เอามาโถ เองทำไมมายืนทำหน้าบัญชีมันเจออยู่นี่ นี่เมียมึงอยู่นี่มานี่เลยมานี่
เดี๋ยว
อ่า
พี่
เดี๋ยว
อะไร
จะบ้าได้ไง
บ้าไหนเราเป็นเพื่อนกันไงเอ็งชื่อกาขาวไง
ฉันหงฟ้า
เฮ้ยบะหงเหิงเลยเอ็งกาขาว
ฉันหงฟ้า
ก็มาด้วยกันว้าย
ตายแล้ว
เฮ้ย
แล้วหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้แล้วจะเลือกกุ้งหรือเลือกเฉลิมชัยดีเนี่ย
อะไรมีอะไรเกิดขึ้นเพื่อน
นี่แกมากับใครเนี่ย
มึง เฮ้ยกูมากับใคร
เอ๊ะ
มากับใคร
วะเนี่ย
ตาขาว
เออมากับเองเนี่ยมากับเอง
โอ้ไม่จำกันบ้างเลย
เอา
เรไร
รูปร่างหล่อๆอย่างนี้ยังมีคนเหมือนอีกเหรอ
ทำไมไปอยู่กับไอ้คนนั้น
โอ้เฮ้ย
ฮะ
โอ้ตายแล้วงง
แกเอาหน้าหล่อๆของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
แกเอาฉันคืนมา
เอาไปสิ
พี่หนูเห็นไปทางนู้นเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วทำไม ฉันแปลกใจ
แล้วคนไหนกันแน่เนี่ย
ทำไมหน้าเราสองคนเหมือนกันอย่างกับแพะกับแกะ
แกะ แพะกะแกะมีที่ไหน
แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนไหนตัวจริง พี่กาขาว
สุภาวดี
ตายแล้ว
จะมาเขาได้ยังไงเนี่ยสุภาวดี
นายใช่ไหมกาขาว
มานี่
นายแย่งคนรักเรไรของเราไป
พี่หงฟ้า
เฮ้ย
เอา
มึงกับกูหน้าเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เหมือน ใครเมียใครเนี่ย
เฮ้ยนี่เมียกูอยู่นี่
เอ้า นี่เมียใครอะ
สบายเราได้กำไรได้ผัวสองคน